ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกมลีมลีกซ็อกเกอร์ 2016 นะครับ อันนี้เป็น แบบ มา โอเคกัน อ้าว ตัวหายฮะ ตัวมันหาย ไปไหน ตัวมันจะ
เฮ้ย มันคืออะไรลูก
อ้าวไม่ได้จะดูแล เบอร์เยอะว่า เข้า
เออ เราไม่ต้องทำเสียงดัง มาร์คใส่เสื้อเลย
หนูใส่ไม่ได้ หนูใส่ไม่ได้
ใส่เสื้อเฉยๆนะ
หนูใส่ไม่ได้
เมสซี่ก็ไม่ได้ มาตาก็ซื้อไม่ได้ เมสซี่ก็ซื้อไม่ได้
เราจะเอาไหม
เอาเลย
ปั้นปั้นจะดูปั้นไหม
ดูแต่ว่าหนูใส่ไม่เป็น
ไม่เป็นไรนะ ก็เล่นไปก่อน เดี๋ยวมาลงเลยครับ มันจะเล็กอะไรกันมานี้เนี่ย
เอาแล้วเห็นไหม เร็ว
ครับ วันนี้ฮะ นี่ก็แบบ
แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อมัน
จอเล็ก
ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ไม่เราเลือกตัวด้วย ตัวที่มัน
กลับเสื้อดีๆกลับหรือยังแขนเสื้อ เนี่ยฝึกกลับดูดิ ฮะ
ใช่แล้วผมไม่มี
เชิญคราวนี้ใส่ได้แล้ว มีปัญญากลับแขนเสื้อ
What a chance!
โอ้โห เข้าแล้วครับ
น่ะได้ยังคราวนี้
เข้าไปแล้วครับ1-0นี่ครับสุดยอดนะ เนี่ย
เขาเรียกว่ากลับเสื้อไม่ได้ไม่ใช่ใส่เสื้อไม่ได้อยาก
รู้สึกว่าแบบ นั่นเองมันแบบ ว่า
จับมา
วันเขาเรียกว่า วันธรรมดาครับที่น้องก็ดูว่าน้องก็กดใช้
จับขึ้นข้างไว้ขึ้นหัวไหล่ เออ
ที่
เออขึ้นยกขึ้นมาเออเห็นไหมยกขึ้นสูง
แบบมันอย่างเงี้ยนะเราเล่นแบบเก่า สูง
ไหนคราวนี้เอาติดกระดุม
ก็พี่ต้องไปเรียนธรรมะ
ต้อง อยากเก่งๆก็ต้องฝึกทำเองไม่ใช่รอพ่อรอแม่ อดตายพอดี
อยู่กับนี้ นะครับได้ลูกเตะมุม
เสนามันเข้าอยู่นี่ไง
เปิด
ไม่จูบค่ะนี่ดูสิ
อุ้ย
เห็นไหมกระดุมอยู่นี่ตั้ง2 เม็ดแน่
เดี๋ยวครับดูเลยครับ เอ้ย
ไป
เตะ
And with the defender now.
ลงนะ
The team swap possession again. Here's Kane and Dybala.
โอ้โห 2-0 ครับ
มันเลข020ที่เห็นเอง
มีคนตบมือด้วย
จอนนี่อาจารย์จอนนี่ก็เห็นหลายงวดแล้วนะ
เก่งเหลือเกิน ฟุบ พักฟุบพัก
อ่ะนี่ไง
ตุก
โอ
อุ้ย
้
ซัดเต็มที่ละ
ย
หนูนอนลงไปเองนะ
รู้สึกร้องไห้ฮะ
มานี่มา ลุกมาลุกมาลุกมาเงียบเงียบ
เฮ้ยกระบอก
ก็บอกแล้วไงเพราะหนูอารมณ์หนูใช่ไหมหนูจะแสดงอารมณ์ตรงเนี้ยเห็นไหม
ไม่ผมไม่ร้องไห้
เอาลุกไปลุกไปไปข้างนอกเปิด
ออกไป
ไป
ประตูออกไปเลย
ไปหายใจข้างนอกก่อน
มาแล้ว
เปิดประตูออกไป
ไปหายใจข้างนอก
โอ้ฟ้า
เลย
ฟ้า
เงียบเงียบเห็นไหมไม่ระวังอ่ะ
ฟ้าเลย ยอดเลย นี่ฮะโอ้โหมาด้วย
หายใจข้างนอกลึกๆเลย เงียบด้วยอ้วกโดนตีนะ
นี่แค่หมู
ถือว่าบอกแล้วนะเตือนแล้วนะ
นี่แค่หมู เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงปอกปอกปอกบา เสียไปแล้วดิ
เงียบเงียบ
เสียบ เดี๋ยว
ไหมไหม มีหน้าดุไหมหน้า เงียบ
เขาคืบ เราเสียก็ได้ โอ้โห
ทำหน้าทำตาน่าสงสาร
ล้ำหน้า
เงียบสิบอกเงียบดูดิเงียบเลย
อะไร นี่ก็ดูถึงการล้ำหน้า
ก็หนูว่าทำไมหนูจะต้องใส่อารมณ์เงียบ
แรกก็นำ2-0นะ
เดี๋ยวจะโดนตีเวลาไม่ได้ดั่งใจ
ไป
ทำไมจะต้องการเยอะ
Been very different.
เงียบ
ไอ้
Can they get back into this one?
นี่ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยๆ
เปิดแล้วครับ เปิดมา สะท้อนแสงยิงไม่ได้ โอ้โหเสียบโก ไม่เสียบโกทำไม หาเลยฮะ จะเสียบโกพ่อไปเสียบโก บ้า
ไม่อุ้มนะ ไม่กอดด้วย
ไว้ ปีนะเรียกว่าใช้สปีดนะ
Defender now, and he's back in possession.
ตัวนี้คือ
The team swap possession again.
โอ้ยแค่โบ
Lovely passing here.
เอ๊ โอ้โหเดียว ยังเป็น ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นภาษาจีนนะ จีนนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันก็จะโหลด อุ้ย
Oh, that's a pointless challenge.
นั่นไงนอนกระเป๋าเราอยู่โน่น
เดี๋ยว แค่โอ
What a lovely cross-field pass. Here's Kane.
แค่โอ
นี่ตาเดี๋ยวเจ็บตา
โอ้นิดเดียว โถยโถย
อี
เดียว
เดี๋ยวต้องอดก็ไม่เก็บไว้ไงก็มัน
คุณ
เรามาอยู่ที่ไหนแล้วไม่เห็นเลย
เราได้วันที่สองนะฮะ
แม่เก็บไว้ให้
อาจจะที่
พรุ่งนี้ค่อยเอาไปโอเคไหม
ก็ได้
ค่อยไปกินตอนกลางวัน
โอ้ยส่งกลับหลัง
แล้วไปแปรงฟันหรือยังเนี่ยเหงื่อเต็มหัวเลย
อุ้ยนิดเดียวฮะ ตัดกันได้สักทีเถอะ
แต่ว่าโอเค
ไปแล้ว ยิง
เวลาจะหงายอ่ะรู้จักดูบ้างว่าข้างหลังมีอะไร
เรียบร้อยครับ 2-0
นี่ดีนะ
go go
ยังเป็นแค่ ขาพ่อถ้าเป็นพื้นลงมาหัวโป๊กตายพอดี
go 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 ดูครับ ผึก
เจ็บแค่นี้ไม่ตายจิ๊บจิ๊บ
ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ ผุบเข้าไปเลย
To his team's tally. It's becoming a rout.
โอ้
And he's back in possession. Here's Kane.
ไม่หลุดไม่หลุดด้วยโชว์
Well intercepted.
ให้โกก่อน โกบุมออกมา ไม่ใช่นะ
แม่เยอะแยะไปหมดเลย
กินได้
เขาขนเต็ม
โอ้โหโอ้ยได้
เจ็บนะเว้ย
อย่าดื้อ ดื้อก็จะโดนตีแบบเนี้ย
มันเจ็บเออ
โอ้โหเบา เบาไปอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ไม่พาไปเซเว่นหรอก
ปุ๊บ ไม่ทัน
ได้ไหมเงียบซะ เอาซีซีมากินไปยาอมหรือซีซีกินซีซีดีกว่า ขอข้าว2 เม็ดนะ
เปิดอุ้ย
แล้วก็เดี๋ยวมาจัดการ
หลุดนะหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วเสียบไม่โดนเสียบ
บอกพี่หนึ่งนั่งดีๆเดี๋ยวโดนตีขาหรอก
ไปนะครับ
เอ้ยซีซีอยู่นี่
ได้แล้ว ได้มาแล้วส่ง ได้มาแล้วส่ง ไม่ทันละ
2 เม็ด
เฮ้ยมีสิทธิ์ได้อีกตัวหนึ่งอะ
นี่ นะ
เฮ้ย อุ้ยเซฟ ผม super save ฮะดู
เออ
ปุ๊บ
นะ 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 เขาหยิกพ่อ
ก็ถือว่ายังดีนะ
เขาหยิกพ่อนะเขาหยิกพ่อ
โอ้โห
โอ๊ย
ง่ายครับประตู
โป๊ะมันจะมา
เขาหยิกพ่อแล้ว
ดู เป
ชอบใช่ไหมแม่โดนิแกล้ง
ดมา ยิงออกไปไกล
น่ะ
แดงไหม
ถามเขาที่ว่าเจ็บมือไหมตีมันบนเข่าเต็มๆเลย
ก็แค่ ชนะมา
โฉหน้าหน้าหัง
1-0 ชนะ1-0นะไป2-0
ช่วยใคร
2-0ใช่เปล่า3นะฮะ
มาแล้ว
30 บาทเพิ่มมาอีกเนี่ย
โสนั้นแกล้งพ่อน่ะเขาจะแกล้งละ
ใช้เวลาซื้อตัวก็สวยนะ นี่ครับผมว่าผมจะซื้อนี่ครับ
น่ากลัวไหม หยุดยักษ์
ปิดหน้าไปเลย
อย่าหยุดแกล้งอย่าแกล้ง
โกนี่เลือกซื้อหน่อยดิ
นอนไหนนอนพ่อ นอนตรงนี้นอนตรงตาเนี่ย
ซื้อก็นะโอ้
เธอไปไกลๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เหม็นหรอ
เนี่ย
มีแดดผ้าปิดปาก นี่
ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
มีมูกไหมวันเนี้ยไม่ใช่
เกมดีม Soccer 2016 บ๊ายบายครับบาย
เฮ้ยมีมูกเหรอร้องไห้เลยมีมูกเห็นไหม เดี๋ยวพ่อดูหน่อยสิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
แดงไหมครับมี